สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วครับกับช่องหนองกาชาแนล ไม่ได้ทำคลิปลงมาหนึ่งสัปดาห์ครับ เนื่องจาก ไปผ่าตัดหัวไหล่มานะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้า โอ้อากาศเย็นหนาวเลยครับวันนี้ อากาศแปรปรวนครับ สภาพอากาศ
เอาไปจับ
มี มีลมหนาวแล้วก็มีฝนปล่อยๆครับ อย่างกับหน้าหนาวยังไงอย่างนั้นเลย ทั้งๆที่มันเป็นหน้าร้อน
แหวกด้วย
ก็ วันนี้ออกมาดูข้าวครับ ตอนนี้ก็จะ
ที่เรา
จนหนึ่งเดือนสองสัปดาห์แล้วครับข้าว มากับลูกชายครับนี่ เย็นไหมครับพี่โต้ มีฝนปล่อยๆครับ
เราคิดว่ามาไว้ในนา
น้ำในนาแห้ง
ใช่
ก็ตอนนี้ก็
เราคิดว่าเราบอกลงแบบแปลก
หญ้าค่อนข้างจะเยอะกว่าข้าวเลยครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่เอออะไรก็เอาหญ้าไม่อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์กขแปดห้านะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาชมก็ พูดคุยกันได้ครับ คอมเมนต์ แนะนำ ผมเพิ่งผมผมก็เพิ่งลองใส่ครั้งแรกเนี่ยแหละครับ อากาศหนาวมาก แล้วก็เจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างครับ ใบขาวลงครับตอนนี้ ก็ได้ทำการฉีดยาไปแล้วครับ ขอบใบแห้งเลย
มีคนตัดแยกหญ้าตัดหญ้า
เจอมาทั้งเพลี้ยไฟ ใบขาว ครบเซต บรรยากาศ ลมเย็น สดชื่นครับ แต่ก็ค่อนข้างจะหนาวเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ปรับสภาพไม่ทันอยู่แล้ว วันก่อนยังร้อนๆอยู่เลยครับ มาเมื่อวานเย็น อากาศหนาวเลยครับ นี่ครับ ข้าว ใบมันแห้งครับ มันเหลืองเลยครับเนี่ย
ล้อฟรี ล้อฟรีเลย
ข้าวไม่ค่อยสดชื่นครับ
หน่วยล้อฟรี
ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ครับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แก
ติดตามช่องให้ผมหน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
ให้จุดพลุ
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็บ๊ายบาย